รวนก่อนพี่น้อง กระทะฮ้อนๆ นี่ครับ รวนไปได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว ตักขึ้นไว้ครับ พอแล้วก็มาไว้พักไว้นี่ครับ ตั้งกระทะฮ้อน น้ำมันใส่ เครื่องแกงครับ เครื่องแกง ใส่เลย นี่เครื่องแกงครับ เข้ากัน มันหอมครับ โอ้ กลิ่นสุดยอด หอมเลยทีแล้ว สุดยอด เอาเนื้อลงครับ ก็เคี่ยวให้เข้ากัน รอให้มันบวกใส่น้ำ ระหว่างเคี่ยวครับ เครื่องเคียงครับ นี่ทีเด็ดครับ ไข่อ่อนครับพี่น้อง ใบยี่หร่า โหระพา เรียบร้อย เตรียม
ยังเข้าพี่
ยังครับ แป๊บนึงครับ